รวมข่าวลือ Samsung Galaxy S26 Series หน้าตาเป็นยังไงไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเตยรวบรวมข่าวลือเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 Series มาให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าอยากรู้กันแล้วว่าตอนนี้เนี่ยมีข่าวลืออะไรออกมาแบบไหนบ้าง ตัวไหนจะเป็นข่าวลือล่าสุดตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกนะคะที่น่าสนใจแล้วก็ยังคงเป็นเรื่องที่มีการถกเถียงกันอยู่เยอะมากๆเลย ก็คือในเรื่องของ line up ใหม่นะคะ จากทาง Samsung ในรุ่นของ S26 Series นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันมีข่าวออกมานะคะว่าในตัวของSamsung Galaxy S26 เนี่ยอาจจะมีการปรับนะคะ line product ขั้นพื้นฐานของเขาในรุ่นมาตรฐานอย่าง S26 เนี่ยเป็นรุ่นของ S26 Pro แทนค่ะ เพื่อเอาตัวรุ่นนี้นะคะมาแข่งขันกับตัวของ iPhone นะคะที่เป็นรุ่น Pro ให้ได้อย่างทัดเทียมกันมากยิ่งขึ้น ส่วนอีกหนึ่งข่าวลือเนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนนะคะตัวของ S26 Plus นะคะเปลี่ยนไปเป็นตัวของ S26 Edge แทนนั่นเอง ซึ่งอาจจะมีการแทนที่ line up กันมากกว่านะคะ โดยที่ข่าวลือนี้ก็ยังคงมีอีกหลาย ๆ สำนักข่าวที่ออกมาถกเถียงกันอยู่นะคะ ในเรื่องนี้เพราะบางสำนักข่าวก็ออกมาบอกว่า อาจจะมีการตัดลายนะคะของตัว S26 Edge ออก เปลี่ยนไปเป็นตัวของ S26 Plus ตามเดิมมากกว่าด้วยเหมือนกัน นั่นเท่ากับว่าในส่วนของข่าวลือตรงนี้เนี่ยยังไม่มีตัวไหนนะคะ หรือข่าวลือไหนที่มันยังมีความแน่นอนมากๆในเรื่องของโมเดล line up ค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าพูดถึงนะคะในมุมเนี้ยถ้าหากว่ากรุ๊ปเป็นกลุ่มๆแล้วเนี่ยมันจะได้ในส่วนของสเปคในส่วนของหน้าจอนะคะ ในแต่ละกลุ่มประมาณนี้เลยนั่นเอง ก็คือตัวของ Samsung Galaxy S26 Pro นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาในขนาดอยู่ที่ 6.3 นิ้ว ส่วนตัวถัดมานะคะก็คือตัวของ Samsung S26 Plus นะคะหรือว่า S26 Edge เนี่ยที่ตัวนี้เนี่ยคาดว่านะคะถ้าหากว่าเข้ามาเนี่ยก็จะมาในขนาด 6.7 นิ้วด้วยกัน ส่วนตัวสุดท้ายอย่าง Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะในรุ่นเดิมเนี่ยก็คาดว่ายังคงมาในขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้วนั่นเองนะคะ อันนี้เป็น line up เบื้องต้นนะคะที่ได้มาจากข่าวลือ ซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะคะแล้วก็ยังไม่ได้final ออกมาในเรื่องของ S26 Plus หรือ Edge นั่นเองค่ะ แต่ว่าโดยภาพรวมในด้านของการดีไซน์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามแต่อย่าง S26 เนี่ยก็คาดว่าจะทำตัวเครื่องมาให้บางมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นประมาณ 6.8 มิล ส่วนตัวของ S26 Pro เนี่ยก็คาดว่าน่าจะมาในขนาดอยู่ที่ 6.7 มิลด้วยกันในส่วนของขนาดความบางของตัวเครื่องนะคะ แล้วก็คาดว่าจะมาพร้อมกันกับดีไซน์ตัวกล้องหลังขนาดใหญ่เพิ่มจากเดิมนะคะสำหรับใครบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่ชอบในส่วนของการดีไซน์แบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าการดีไซน์เป็นรูปแบบใหม่ที่น่าสนใจไม่น้อยค่ะ ส่วนถัดมาเป็นในเรื่องของหน้าจอนะคะ ในส่วนของหน้าจอเนี่ยข่าวลือในจุดที่น่าสนใจนะวันนี้เลยก็คือจะเป็นในด้านของการใช้งานตัวหน้าจอของซีรีส์ S26 Edge มากกว่านะคะ ที่ตัวนี้นะคาดว่าจะได้หน้าจอที่เป็นรูปแบบของหน้าจอ AMOLED อัตรา refresh rate 120 Hz นะคะ แล้วก็มาด้วยกันกับความละเอียดของหน้าจอระดับ Quad HD Plus เลยนั่นเองนะ ก็เป็นสเปคหน้าจอที่น่าสนใจตอบโจทย์การใช้งานการ Entertainment ได้ดีแบบจุกๆ แน่ๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ ส่วนตัวของรุ่น Ultra เนี่ยคาดว่าจะใช้ตัวของ panel นะคะของตัวหน้าจอในรูปแบบใหม่ ที่คาดว่านะคะจะให้นะคะในคุณสมบัติหน้าจอที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมด้วย และที่สำคัญเลยก็คือตัวของรุ่น Ultra เนี่ยก็คาดว่ายังคงเป็นรุ่นที่หน้าจอรองรับการใช้งานร่วมกันกับ S Pen ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนตัวชิปเซตนะคะคาดว่าจะใช้ชิปเซตเป็นตัวของ Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะคะ หรือว่าอาจจะใช้เป็นตัวของ Exynos 2600 ก็ได้ โดยในข่าวลือเนี่ยมีข่าวลือบางข่าวลือออกมานะคะว่าการใช้ Snapdragon 8 Elite Gen 5 เนี่ยอาจจะเกิดเพียงแค่การจำหน่ายใน 3 ประเทศหลักๆ เท่านั้นเอง และนอกนั้นนะคะในประเทศอื่นๆ รวมถึงประเทศไทยเนี่ยอาจจะได้ใช้งานนะคะตัวของ Exynos 2600 ทั้งหมด ถ้าหากว่าทาง Samsung เนี่ยสามารถผลิตแล้วก็พัฒนาชิปเซ็ตตัวของ Exynos 2600 ที่ผลิตด้วยสถาปัตยกรรมการผลิตแบบ 2 นาโนเมตรออกมาได้ทันนะคะ ก็น่าจะได้ใช้งานเป็นรุ่นนี้ แทนที่จะใช้ตัวของ Snapdragon 8 Elite Gen 5 ก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งข่าวลือนี้นะคะ เป็นข่าวลือที่ออกมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว แต่ว่าแนวโน้มที่ทาง Samsung จะผลิตชิป Exynos 2600 ออกมาได้ทันเนี่ย ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีข่าวลือตรงนี้ออกมาเยอะมากนักนั่นเอง ส่วนในด้านของขนาดความจุเนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ เพราะว่าคาดว่านะคะในรุ่นของ Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ยคาดว่าจะมีขนาดแรมสูงสุดให้เราได้ใช้งานกันอยู่ที่ 16 กิกเลย แล้วก็ในส่วนของขนาดการใช้งานขนาด ROM นะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยก็คาดว่าจะให้มาสูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์ด้วยกันค่ะ และยังคงมาพร้อมกันกับตัวของ Vapor Chamber นะคะ ที่ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นในตัวของ Samsung Galaxy S26 Edge ด้วยค่ะ ส่วนขนาดความจุมาตรฐานนะคะ ในด้านของขนาดแรมเนี่ยที่ให้มาก็คาดว่าจะอยู่ที่ 12 กิกนะคะ ในรุ่น S26 Pro แล้วก็ S26 Ultra ก็น่าจะเริ่มต้นที่ 12 กิกเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนขนาด ROM นะคะ น่าจะมีให้เลือกตั้งแต่ 256 กิก 512 กิก และ1 เทราไบต์เหมือนเดิมค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่หลาย ๆ คนให้ความสนใจกันก็คือการใช้งาน AI นะคะบน Samsung Galaxy S26 Series นั่นเอง ซึ่งคาดว่ายังคงมี AI ต่าง ๆ เข้ามา support การช่วยเหลือเราได้อย่างหลากหลายค่ะ แต่ว่าหลัก ๆ เนี่ยอาจจะมีการจับมือกันใหม่นะคะสำหรับในด้านของผู้พัฒนาแล้วก็ผู้ให้บริการ AI ค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยใช้งานร่วมกันกับ Google Gemini อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปใช้ตัวของ Perplexity แทนนะคะ แต่ว่าข่าวลือนี้เนี่ยช่วงพักหลังมานี้เตยรู้สึกว่าข่าวลือนี้แอบน้อยๆ ลงไปนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้อีกในอนาคตก็เป็นไปได้ค่ะ และในส่วนของการใช้งานนะคะ ระบบปฏิบัติการเนี่ยก็คาดว่ายังคงคอนเซปต์การอัปเกรดนะคะในส่วนของระบบปฏิบัติการได้ยาวนาน 7 ปี เหมือนกันกับรุ่นก่อนหน้านะคะ แล้วก็ยังคงสามารถใช้งานนะคะในด้านของ การอัปเกรดในส่วนของ AI ในการใช้งานในอนาคตได้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน และในด้านของการระบายความร้อนเนี่ยก็คาดว่ารอบนี้จะพัฒนาตัวของ Vapor Chamber Cooling ที่ป้องกันความร้อนขณะใช้งานหนักได้ดีมากกว่าเดิมค่ะ ส่วนถัดมาจะเป็นในเรื่องของกล้องและการถ่ายภาพนะคะ ซึ่งในแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีข่าวลือออกมานะคะว่าทุกๆรุ่นในซีรีส์ S26 เนี่ยจะได้รับนะคะการพัฒนาในส่วนของเซ็นเซอร์ และรูรับแสงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการถ่ายภาพในที่แสงน้อยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวของเลนส์ต่างๆนะคะ ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็คาดว่ายังคงใช้นะคะ ตัวของเลนส์เดิม แต่ว่าเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์นั่นเองนะคะ อย่างตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra เนี่ยก็คาดว่าจะมาด้วยกันกับเลนส์ของกล้องหลักนะคะ 200 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม มาพร้อมกันกับกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซลค่ะ เลนส์ telephoto นะคะคูณ 3 เท่าในความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ที่เป็นรูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกันกับตัวของเซ็นเซอร์นะคะ ที่เป็นตัวของ Auto Focus ใหม่ด้วย ส่วนกล้องหน้าเนี่ยคาดว่าจะมีการอัปเกรดกล้องหน้านะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีข่าวลือออกมาว่าจะอัปเกรดเป็นขนาดความละเอียดเท่าไหร่ค่ะ ส่วนตัวของ Samsung Galaxy S26 Pro นะคะ คาดว่าจะมาด้วยกันกับกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และเป็นตัวของเลนส์ telephoto นะคะ ที่สามารถซูม 3 เท่าได้เนี่ย โดยที่จะให้มาอยู่ที่ 10-12 ล้านพิกเซลค่ะ และสุดท้ายนะคะกับตัวของ S26 Edge ซึ่งคาดว่านะคะสเปคของตัวกล้องเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันกับรุ่น Pro ค่ะ แต่อาจจะไม่ได้จำนวนตัวกล้องที่เท่ากันกับรุ่น Pro เท่านั้นเอง ส่วนตัวกล้องหน้านะคะ คาดว่าจะมาด้วยกันกับกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซล และมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการใช้งานนะคะ เทคโนโลยีที่เป็นตัวของ Under Display Camera เข้ามาใช้งานในรุ่นของ S26 Series รุ่นใดก็รุ่นหนึ่งค่ะ และสุดท้ายนี้ก็จะเป็นข่าวลือในเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าในแต่ละรุ่นนะคะ ก็แอบมีข่าวลือออกมาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นในเรื่องนี้ค่ะ อย่างตัวของ Samsung Galaxy S26 Ultra นะคะ ตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะมาด้วยกันกับแบตเตอรี่ขนาดอยู่ที่ประมาณ 5,400 มิลลิแอมป์เลยก็ว่าได้นะคะ และคาดว่าจะรองรับการชาร์จไวได้สูงถึง 60 วัตต์ด้วยกันเลย ส่วนตัวถัดมาจะเป็นตัวของ Samsung Galaxy S26 Edge นะคะ หรือว่า S26 Plus ที่ตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะให้แบตเตอรี่มาอยู่ที่มาตรฐาน 5,000 มิลลิแอมป์ด้วยกันค่ะ แต่การรองรับการชาร์จไวเนี่ยคาดว่าจะได้ถึง 45 วัตต์เลย และสุดท้ายนะคะกับตัวของ Samsung Galaxy S26 Pro ที่ตัวนี้เนี่ยคาดว่าจะมาด้วยกันกับขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ช่วงประมาณ 4,300 มิลลิแอมป์นะคะ ถึง 4,500 มิลลิแอมป์ด้วยกันค่ะ แต่ว่าการรองรับการชาร์จไวเนี่ยอาจจะคงอยู่ที่ประมาณ 25 วัตต์เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเองนะ ส่วนในด้านของราคาเนี่ยส่วนตัวเตยนะคะ จากที่ศึกษาในส่วนของข่าวลือต่างๆมา คาดว่าราคานะคะ ในตัวของ Samsung Galaxy S26 Series เนี่ย คาดว่าจะไม่ได้ปรับขึ้นนะคะ สูงกว่ารุ่นของ Samsung Galaxy S25 Series เท่าไหร่นัก คาดว่าราคาเปิดตัวเนี่ย น่าจะเปิดตัวมาในราคาที่ใกล้ๆเคียงกันเลยค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะก็เป็นในเรื่องของการเปิดตัวนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือที่ค่อนข้างจะมีความแน่ชัดมากๆนะคะ หลายๆสำนักข่าวออกมาบอกว่าจะเปิดตัวในช่วงของปลายเดือนมกราคมนะคะ หรือว่าต้นเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในช่วงของปี 2026 นั่นเอง แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยแอบมีบางสำนักข่าวออกมาโต้แย้งในส่วนของข้อมูลด้านนี้นะคะ ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการผลิตชิ้นส่วนภายในบางจุดนะคะ ที่ทำให้อาจจะไม่สามารถเปิดตัวได้ทัน ในช่วงของเดือนมกราคม หรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ อาจจะมีการขยับไปเปิดตัวในช่วงของเดือนมีนาคมแทนในปี 2026 นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการรวบรวมข่าวลือ Samsung Galaxy S26 Series ที่เราจะได้เห็นกันในช่วงของปีหน้านะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับ Samsung Galaxy S26 Series รอบนี้นะคะ มีความแตกต่างกับเดิมยังไง น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ คอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยและทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย